สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสรุปสรุปผลของอาจารย์ให้รวยนะครับผม นะครับผมฮานอยมัดรวมนะครับผมของอาจารย์ให้รวยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมนะครับ นะครับ และเป็นการปล่อยต่องวดของอาจารย์ให้รวยเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดู ผลสรุปและดูปล่อยต่องวดแนวทางต่องวดก็มาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปและดูแนวทางกันต่อครับผม อาจารย์ให้รวยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นวันที่แปดนะครับวันที่แปดที่ท่านให้แนวทางมานะครับ นะครับเข้าดีทุกวันครับผมนะครับ นะครับผมอาจารย์ให้รวยแม่นมากครับผมแม่นมาก นะครับ มาดูครับผม อาจารย์ให้รวยนั้นนะครับผมวางรูดนะครับผมหุ้นรอบโลกไว้สามกับสี่นะครับมาดูครับ เข้าสามกี่ครั้งครับ สาม หนึ่ง เข้าสาม หนึ่งครั้งนะครับ สี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่มาสามครั้งนะครับผม ครับผม เท่ากับนะครับผม ตัวรูดหุ้นหุ้นรอบโลกเข้าไปที่ ฮานอยรวมสี่ครั้งนะครับผม ส่วนของฮานอยรวมนะครับผม อาจารย์ให้รวยวางรูดไว้สองกับสี่นะครับสี่เราเช็คไปแล้วนะครับมีสามครั้งนะครับ มาดูสองครับ สอง หนึ่ง สอง สาม นะครับผม นะครับสองเข้าสามครั้งนะครับผม แม่นมากนะครับท่านอาจารย์มารวยเนี่ยแม่นจริงๆนะครับผม นะครับเข้าตัวรูดห้าครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับผมนะครับผลของเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับผม เข้าตัวใดของอาจารย์ให้รวยบ้างนะครับผม เฉพาะกิจผลที่ออกครับผม สองศูนย์สี่หกห้า นะครับผม เข้าไปที่ ศูนย์สี่ ตัวรูดตัวตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตรงฮานอยนะครับผม ดีใจด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม เข้าไปที่ ห้าหกหกห้า นะครับผม นะครับ คู่เจาะนะครับ ของฮานอยนะครับผม แตกบนล่างเลยนะครับผม นะครับแตกบนล่างเลย นะครับ วันนี้นะครับท่านอาจารย์มารวยให้รวยนะครับผม ท่านอาจารย์ให้รวยก็ นะครับ แตกไปทั้งหมดห้าฮานอยเลยครับผมดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม น่าติดตามมากนะครับผม นะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก เจ็ดแปดหกสามศูนย์ เข้า สามสิบ หุ้นรอบโลกนะครับผม ตรงนี้ครับ ฮานอยพิเศษผลที่ออก สองสองสี่ศูนย์แปด นะครับผม เข้า สองสี่ นะครับผม ฮานอยรวมนะครับคู่เจาะคู่เน้นนะครับ ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม นะครับฮานอยเข้าคู่เน้นคู่เจาะไปสองชุดแล้วครับผม ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก สี่สี่แปดหกห้า ก็เข้าคู่เจาะนะครับผม หกห้าห้าหก นะครับตรงฮานอยนะครับผม ของฮานอยนะครับ วี พี ครับผมผลที่ออก หกเจ็ดสองสองหนึ่ง นะครับผม ก็ไปเข้าที่นะครับหุ้นรอบโลกแล้วเข้าที่ นะครับฮานอยนะครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับผม ก็ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะครับ อาจารย์ท่านวางแนวทางให้ แปด วันนะครับไม่ผิดหวังเลยสักวันนะครับผม นะครับ ต้องขอขอบคุณขอบใจอาจารย์ให้รวยนะครับผมนะครับ มาดูต่อครับผมท่านวางตัวเลขตัวไหนให้นะครับผม
ทำให้ผลผลิตปาล์ม มีขนาดเล็กและไม่สมบูรณ์ค่ะกระทบต่ออัตราการสกัดน้ำมันลดลงอยู่ที่ระดับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งผลต่อเนื่องมาถึงราคารับซื้อผลปาล์มแทนที่กิโลกรัมละ เก้าบาทสี่สิบบาทสี่สิบสตางค์แต่คาดว่าผลผลิตปาล์มน้ำมันจะออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นและกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงนี้ โดยมาด้านที่มารี
อ๋อให้รวยนะครับผม
วันนี้และช่วยร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการเติมปริมาณโลหิตสำรองให้กับทางสภากาชาดไทย
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กพ หกแปด ตรงนี้นะครับผม เก้า วันนี้นะครับที่ท่านให้แนวทางนะครับ <coughs> มัดรวมหุ้นรอบโลกครับผม ครับผมอาจารย์วางรูดไว้นะครับ วางรูดไว้ที่ เก้ากับศูนย์ครับผม เก้ากับศูนย์ นะครับ ก็มีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสามครับ มาดูมัดรวมฮานอยครับผม อาจารย์วางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้หนึ่งกับสองนะครับผม ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สองหกครับ ห้าสี่ สองห้า สองสี่ หกห้า หกสี่ครับผม ครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี พี ครับ มาดูครับผมท่านอาจารย์ให้รวยเน้นตัวไหนให้นะครับ หุ้นรอบโลกท่านเน้นไปที่ แปดเก้า นะครับผม แปดเก้าเก้าศูนย์ แปดสองเก้าสอง หนึ่งสองสองสาม นะครับ นี่คือหุ้นรอบโลกนะครับ ส่วนฮานอยมัดรวมนะครับผม ท่านเน้นไปที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองสองห้า หนึ่งสอง สองห้า หกห้า ห้าสี่ ครับผม นะครับ เอาละครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม เอฟ ซี นะครับ ท้ายนี้นะครับผม เลขนาคราชขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
สี่พันดอ